สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่อง ฝากเหมือนเดิมค่ะ หนังสือทิศที่ สิบเอ็ด ของหลวงพ่อชุมพล บทที่ สี่สิบสอง กล่าวว่า ดอกไม้ที่งดงาม เมื่อสร้างความสวยสดแก่โลกย่อมได้รับความชื่นชม คนเราเมื่อเกิดมาขอให้สร้างประโยชน์ประดับโลกโดยส่วนรวมไว้บ้าง อย่าเกิดมาเปล่าๆ คนเรานั้นไม่ได้มีค่าที่ตัวเอง แต่มีค่าตรงที่มีประโยชน์ต่อโลก คนเห็นแก่ตัวนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ใคร แก่ใคร เกิดมาเปล่า ตายไปเปล่าอย่างไร้ค่า มีความสามารถเล็กน้อย จงทำประโยชน์เล็กน้อยแก่โลก มีความสามารถยิ่งใหญ่จงทำประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่โลก คุณค่าของเราจึงจะบังเกิดมีขึ้น ความสุขในการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นจะยั่งยืน ความสุขจากการกอบโกยเข้าหาตัวไม่ยั่งยืนหรอก ไม่ได้มีค่าที่ตัวเอง แต่มีค่าเมื่อทำประโยชน์แก่โลก การเดินทางของดาวในช่วง ครึ่งเดือนหลังตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันมีดาวยก คือดาวอังคาร ยกจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเรือนภพลาภะ เรือนภพแห่งโชคโอกาสของท่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ส่วนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแสงสว่างก็เลื่อนจากเรือนภพกัมมะราศีกันเข้าสู่เรือนภพลาภะ นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เจ้าเรือนอริเข้าสู่เรือนภพวินาศตลอดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ ดาวจันทร์ ดาวเสาร์คือทักษะสีสิริมงคลโชคลาภเงินทองของคุณเนี่ยค่ะ เข้าสู่เรือนภพ ดังนั้นถามหาว่าดาวเสาร์ท่านบอกว่าให้รอหน่อย ถ้าคุณอยากจะได้เงินอยากจะได้ทองอยากจะได้ทรัพย์อยากจะได้งาน ดาวเสาร์ท่านบอกว่าให้รอหน่อยนะคะ แล้วการที่ดาวเสาร์เข้าสู่เรือนภพการเงิน คุณสมบัติของดาวเสาร์ก็คือโทษทุกข์หรือแม้แต่ดาวที่ต้องอดทนอดกลั้น คนด้านบวกคุณจะได้รับทรัพย์สมบัติการเงินมากมายเลยนะคะ ส่วนสำหรับด้านลบคุณก็จะเสียเงินเสียทองเสียเกียรติเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณเลย การที่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับความทรงอยู่ของคุณเนี่ยค่ะเข้าสู่เรือนลาภะก็เรียกว่าคุณกำลังดิ้นรน หาบางสิ่งบางอย่าง หาบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ แต่ถามว่า ความเคร่งเครียด มันอยู่ที่ การเงินรายได้แล้วก็เรื่องในครอบครัวด้วย ถ้าคุณจะวิ่งหาบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองเจริญเติบโต โอกาสที่มันจะสำเร็จสำเร็จหรือไม่สำเร็จนิดนึงค่ะ สำเร็จนิดนึง แต่ถ้าจะสำเร็จมากมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลด้วยค่ะ มีโอกาสเช่นกันที่จะมีโอกาสมีโอกาสที่จะสำเร็จ ถ้าจะทำอะไรแล้วนิดนึงค่ะ ไม่ได้มาก คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณดาวทางประจำตัวทางวันเกิดเข้าสู่เรือนภพลาภะก็เรียกว่าคุณกำลังหาโอกาส แต่ด้วยราศีตุลนี้เกิดวันอาทิตย์ราศีตุลตรงนี้มันมีพื้นบ้านว่าทักษากาลี ก็เรียกว่า น่าห่วง น่าห่วง แล้วก็จรเจอดาวอังคารซึ่งเป็นดาวอิทธิฤทธิ์ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินการทองอยู่ ก็ไม่อยากจะให้หวังอะไรมาก นะคะก็ไม่อยากจะให้หวังอะไรมาก แล้วก็ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะดวงดีนู่นนี่นั่นแต่สำหรับคุณในช่วงกลางเดือนตุลาคมจนถึงปลายเดือนตุลาคมคนเกิดวันอาทิตย์มีอาการน่าเป็นห่วงพอสมควร คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนวินาศก็เรียกว่ามีเหตุบางสิ่งบางอย่างให้ต้องเสื่อมเสียเสียหาย ให้ต้องเสื่อมเสียหรือเสียหายนะคะแต่ด้วยมันสลับเรือนกับดาวอังคารซึ่งเป็นทักษะสีคือสีก็คือสิริมงคลโชคลาภเงินทองข้าวของหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของฟรีๆมา ก็เรียกว่าอาจจะเป็นเกณฑ์ทุกขลาภไหม หรือสมมุติว่าคุณ การลงทุน การลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างสมมุติว่าตอนนี้ หลายหลายบ้านเลยที่แชร์ล้ม หลายบ้านเลยที่แชร์ล้ม ดังนั้นใครจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมขอให้งดสักระยะนะคะ ขอให้งดสักระยะสำหรับคนที่จะลงทุนสำหรับคนเกิดวันศุกร์ซึ่งเป็นนักลงทุนอยู่แล้วไม่ว่าหวยไม่ว่าหุ้นไม่ว่าแชร์ไม่ว่าการออมเงินต่างๆเนี่ยค่ะก็ไม่อยากให้คุณคาดหวังอะไรมากนัก คนเกิดวันพุธราหู พุธราหู ตอนนี้ดาววันเกิดของคุณเข้าสู่เรือนภพอริแล้วก็ตำแหน่งนิด ตำแหน่งนิดคือน้อยมากคือเสื่อมมาก การติดต่อการเจรจาอะไรก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก นะคะแล้วดาว เรียกว่าดาวความเพียรมานะความพยายามของคุณที่จะสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็คิดอยู่แต่คุณสมบัติดาวจรของเดือนตุลาคมจนถึงปลายเดือนตุลาคมก็เรียกว่าเหิดขึ้นคอ เหิดขึ้นคอคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดี ราศีลัคนาธนูถือว่าเป็นนักวิชาการโดยแท้จริง แต่อาจจะเคยทำร้ายคนที่ด้อยกว่าไหมหรืออาจจะเคยทำร้ายคนที่ต่ำต้อยกว่าเราคนที่ไม่มีองค์ความรู้เท่าเราหรือเราคิดว่าเราเก่งเราแน่เจ้ากรรมนายเวรเขามาแล้วค่ะ เข้าบ้านของคุณตั้งแต่หกสามจนถึงหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ววันที่ยี่สิบแปด กันยายนจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนหกสี่ดาวของคุณดาวประจำตัวคุณก็เข้าตำแหน่งเสื่อมมากคุณยังวุ่นวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างถึงแม้ว่าผู้ช่วยเหลือของคุณคุณกำลังดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือไปขอความช่วยเหลือเกื้อกูลจากใครอยู่ ก็ เรียกว่า อยู่ใน แดนหนักหนาสาหัสและโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นทักษะสีคือสิริมงคลโชคลาภเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งมงคลเข้าตำแหน่งเสื่อมด้วย นะคะ เข้าตำแหน่งเสื่อมด้วย ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม คนเกิดวันพฤหัสบดีลัคนาธนู ชาวราศีธนู ขอให้นิ่งเงียบอดทน อดกลั้นให้ได้มากที่สุด ใช้คำว่าอดทนอดกลั้นเลยนะคะ จนกว่าจะผ่าน แปด พฤศจิกายน หกสี่ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ มันมีดาวพุธทักษากาลี เป็นวิบากกรรมของคุณอยู่สำหรับชาวราศีธนู ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่คุณจะต้องแก้ไข แล้วก็ดาวศุกร์ทักษาสีคือสิริมงคลโชคลาภเงินทองความสมรวยสำราญความสุขความร่มเย็นอะไรสิริมงคลของเราเนี่ยค่ะ เข้าที่เสื่อมด้วย ก็เรียกว่าอยากกระโตกกระตาก ถ้าเงินเข้าก็อยากกระโตกกระตาก หรือถ้ามีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นก็อยากกระโตกกระตาก เงียบๆ เงียบๆไว้ก่อนนะคะ หรือถ้าบอกว่ากำลังเคลียร์หนี้เคลียร์สินอยู่ หรือประกาศขายบ้านขายรถขายเรือขายอะไรอยู่ แล้วเงินเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ป่าวประกาศให้ใครรู้ โอกาสที่เงินทองจะคงเหลือในกระเป๋าก็เป็นไปได้สูง คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน ลัคนาราศีธนูถือว่าเป็นฝ่ายนักวิชาการ และคุณเป็นคนมีอำนาจวาสนาพอสมควร แต่ด้วยอำนาจวาสนาของคุณในช่วง ยี่สิบแปด กันยายนจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนก็เข้าสู่อีรอบที่ตกต่ำนะคะ เข้าสู่อีรอบที่ตกต่ำ แล้วก็การงานการกระทำอะไรก็แล้วแต่มันมีปัญหาอีรุงตุงนังไปหมดเลยนะคะ อีรุงตุงนังไปหมดเลย ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ คือบางสิ่งบางอย่างมันย้ายดาวไม่ได้ บอกว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินต้องคิดต้องเครียดทั้งเงินทั้งงานทั้งโอ้คนในครอบครัวอีลุงตุงนังไปหมดมันวุ่นวายไปหมดอะไรประมาณนี้ค่ะ คือในเมื่อดาวท่านอ่อน เราย้ายดาวไม่ได้ สวดมนต์เปลี่ยนดาวได้ไหมไม่ได้อีกค่ะ บอกเลย สวดมนต์ย้ายดาวก็แค่ทำให้เราสบายใจ แต่ท่านไม่รับรู้หรอกว่าเราไปสวดมนต์ท่านไม่รับรู้ คุณจะไปสะเดาะเคราะห์กี่วัดท่านก็ไม่รับรู้ มันทำให้แค่คุณสบายใจ มีหน้าที่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆรอให้ดาวมันขยับเท่านั้นเองชีวิตมนุษย์มีแค่นี้ค่ะ การเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน การเวลาเปลี่ยน เพราะดาวท่านเปลี่ยน เราก็เลยเปลี่ยน คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ตอนนี้กำลังหาช่องทางโอกาสที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ก็ขอให้ทำแบบเงียบๆ ถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จก็ขอให้ทำแบบเงียบๆ ทำแบบอย่ากระตุกกระตาก อย่า อย่า การกระทำบางสิ่งบางอย่าง มันต้องหมกเม็ด หรือคุณได้รับภารกิจการงานที่ทำให้คุณดูยุ่งเหยิง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ถามว่าค่อนข้างจะเหนื่อยไหมอะคนเกิดวันอังคารเหนื่อยเลยนะคะ คนวันอังคารนี้แค่เกิดวันอังคารก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วเดือนตุลาคมดาวพฤหัสบดีตัวเงินตัวทองของคุณตัวสิริมงคลตัวโชคลาภของคุณเสื่อมอีก ถูกกดดันจากดาวเสาร์อีก สมมุติว่าจะขายของราคา ยี่สิบบาท ได้สิบบาทนี่ถือว่าโชคดีแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่ให้ห้าบาทนี่ก็ก็บุญเราแล้วค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะคะ สำหรับว่าการที่ดาวคุณภาพอ่อนแล้วมันจะส่งเสริมให้ให้เราเป็นอย่างไร เมื่อดาวพลังอ่อน มันก็ส่งเสริมให้ร่างกายเราอ่อนไปด้วย จิตใจของเราอ่อนไปด้วย แต่ด้วยบอกว่าหนูลัคนาราศีธนูแล้วไม่มีคำทำนายที่ตรงกับหนูเลย เพราะอะไร คุณเป็นคนลัคนาสถิตราศีธนูจริงหรือไม่ การผูกดวงของคุณไปผูกแบบใด คนที่มีปัญหาคือ ต้นราศีกับปลายราศีมันมีปัญหามากที่จะคำนวณลัคนาผิดพลาด นะคะ ลัคนาผิดพลาด แล้วคำว่าราศีก็คือการเดินของยาดาวอาทิตย์ ทุกราศีท่านเดิน สามสิบ วัน สามสิบ วัน สามสิบ วัน ท่านเดินปกติทุกชาติทุกภพ แต่ว่าวันที่ในแต่ละเดือนมันไม่เท่ากัน กุมภาก็มียี่สิบแปดใช่ไหมคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคม ไอ้ลงท้ายด้วยคมก็สามสิบเอ็ด ลงท้ายด้วยยนต์ก็สามสิบ ช่วงคนที่เกิดกลางเดือนนะคะ วันที่ตั้งแต่ สิบสามถึงสิบแปด มีปัญหาทุกคนว่าคุณจะเป็นราศีอะไร แต่ถ้าใครรู้เวลาเกิดที่แน่ชัด ยังมีปัญหาเรื่องลัคนาอีก เพราะว่าบางโปรแกรมก็ให้คุณเป็นลัคนาสมมุติลัคนามังกร บางโปรแกรมก็ให้คุณเป็นลัคนาธนู ดังนั้น ไอ้ดวงชะตาคือแผนที่ชีวิต มันไม่ใช่สิ่งที่จะอ่านง่ายๆค่ะ ขนาดขายก๋วยเตี๋ยวบางทีสูตรยังไม่เท่ากันเลยค่ะแต่ละวัน ก่อนจะจากกันในวิดีโอท้ายคลิปขอฝาก งวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ด้วยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะออกตามนี้หรือไม่ ดิฉันก็ไม่ได้นั่งคิดวิเคราะห์แบบหนักหนาสาหัส คือ ความน่าจะเป็น ลองคิดคิดดูว่าความน่าจะเป็นมันจะเป็นตัวนี้ไหม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่างน้อยการที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนการเงินก็อาจจะมีโชคกันสักเล็กน้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ